ครับ
จับเราก็ได้นะ
อยากของอีกแล้ว
ตกลงมันเห็นคนนะ มันมันเงิบนะ
เห็นเห็น
ไก่จะถึงแล้วนะจ๊ะ ไปก่อนได้เปรียบ ใคร
ลูกค้า
ใครเอาก้อนได้เปรียบ
โปรโมชั่น
ราคาไฟลุกมากจ้ะวันนี้
ตาแตกมากอุ้ยลูกค้าค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
แม่ไม่อยากจะบอก รวมไหมพรม แฟชั่นญี่ปุ่น เอส ดับเบิลยู นะคะ ป้ายชมพู สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งแถมหนึ่งกันหนึ่งแถมหนึ่งฮัลโหล
หนึ่งพันหนึ่ง
นะลูกค้านะ
หนึ่ง
ไหมพรมนะคะดูก่อนว่ามันเป็นไงตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะหนึ่งแถมหนึ่ง
เป็นรวมเลยนะอุ๊ยน่ารักตัวเดียวกันน่ารัก
มันมีทั้งแบบบางอุ้ยเอ็นดูทำไมสวยเธอ
นี่
ขายหนึ่งแถมหนึ่งจริงๆหรอ
ใช่ ราคาหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
หนึ่งแถมหนึ่งค่ะแม่หนึ่งแถมหนึ่งใครเอาตัวรีวิวฉ่ำมากอ่ะค่อยๆดูไปเด้องานสวยๆเลยนะคะลูกค้ามีทั้งแบบบางแบบหนาผสมกันรวมไหมพรมอยู่ในนี้เลยนะดูน่ารักลูกค้าตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะ
แม่ดูดิ
น่ารักมาก
ราคานี้จะอดใจไหวไหมคะ
จ้าไหวไหมลูกค้าลนลนปรุงลนเปีย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
นะลมเย็นๆมาแล้ว
เป็นรวมเลยนะ อุ้ย ดูสิแม่หวานละมุนละไม
เอาไปเอาไป งานญี่ปุ่นมันน่ารัก
คอเต่า
นี่น่ารัก
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะกระสอบใหม่นะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ โคตรน่ารักอ่ะ
คอปาดตัวนี้คอปาด
หวานมาก
ญี่ปุ่นนะคะลูกค้าหนึ่งแถมหนึ่งนะญี่ปุ่นนะหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะ
งานญี่ปุ่น cutting ไม่ต้องพูดเลยนะคะ
อุ้ยยังไงคะ
เขาดีอยู่แล้ว
เอ้ย
ยกแขนกระโดดเต้นบอลเล่ไม่มีขาดแน่นอนจ้ะ
เออแล้วไงอีก ไปจ้ะ
ชูเข้าลูกชูเข้า ชูเข้าลูก
ลูกค้านางหวานละมุนมากนะหวานละมุนสุดๆสีหวานหวานเลย
โอ้ย เป็นแบบเป็นแบบลอนเปียอะไรนี่ก็มีอย่างเงี้ยอยู่
อ่าลอนเปียก็มี คือรวมนะคะลูกค้ารวมไหมพรมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นผ่าหน้าสวมหัวนะลูกค้า
น่ารัก นี่น่ารักอ่ะ
เนี่ยลูกค้าเป็นแมวแฟชั่นนะนี่ไม่ได้เลอะเนาะน้องเป็นป้ายเนาะนาง เป็นป้ายแบรนด์ของนาง
อันนี้อยู่ไหนข้างในก็ได้ข้างหลัง
อันนี้ลองตรงคอข้างหลังนะลูกค้าเป็นคอปาดเปียกลมสวยมากลูกค้าไป พอไปปั่นไปซักหรือใดๆอ่ะมันจะฟูกว่าเดิมนะบางคนเรียกตีฟูนะลูกค้าผ้าจะสวยฉ่ำกว่าอีกนะ ผ้าจะสวยฉ่ำกว่าอีกนะคะ งานสวยค่ะตัวนี้
โอ้ยราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งนะคะ
ใส่หุ่นยังคะ เออ
ซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่ง อุ้ยน่ารักอ่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อุ้ย
เร็วแม่เร็ว
อุ้ยขี้เกียจจับ ตะเข็บแล้ว
คุ้มกว่านี้มีที่ไหนเนี่ยเนี่ยมันน่ารักมากอะคล้ายๆคาร์ดิแกนแต่ว่าเป็นแบบสวมนะ
โอ้ เอาตะเข็บให้หน่อย ยังไงคะอ่า
ดูคอดีน่ารักมากแม่
เป็นแบบสเวตเตอร์มีทั้งแบบบางแบบหนานะลูกค้าตัวนี้ จี ยู นะนะคะป้าย จี ยู ก่อนขี้เกียจหาแล้วลูกค้าตัวนี้ จี ยู นะคะลูกค้ากระสอบนี้น้องเป็นญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ยแม่ดูความแบบน่ารัก
น้องเป็นญี่ปุ่นไม่ต้องแขวนก็ได้
น่ารักอ่ะ
น้องค่ะคอปาดคอเปิดค่ะคุณจะไหมเอวจำนิดๆใส่แล้วแบบดูแบบมินิมอล
ซื้อเยอะ
นี่ตัวนี้แขนตัน
คุ้ม ซื้อเยอะคุ้ม
ซื้อเยอะคุ้มซื้อเยอะลดเยอะเหรอแม่
ใช่
อีท
แม่ก็คิดดูสิตก
อีทค่ะ
ตกกระสอบละพันห้าแม่กระสอบละพันห้าโอ้โห
หนึ่งแถมหนึ่งนะ หนึ่งแถมหนึ่งฮัลโหลหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะ
เนี่ย เนี่ยดู
นี่วันเทียบ
ใครขายไหมพรมลูกค้าคุ้มแน่นอนตัวนี้ของญี่ปุ่นนะคะแค่นั้นอะ
คือแบบ เขาใหม่นะเขาไม่ได้แบบว่าผ้าเก่าผ้าอะไรนะแม่เอามาจัดโปรโมชั่นเรียก
เออ
engagement ให้เพจนิดนึงนะจ๊ะน่ารักอ่ะ
นี่ลูกค้ามันน่ารักจริงๆนะน้องเป็นญี่ปุ่นนะคะรอนปงรอนเปียเห็นชัดเปล่าไม่รู้นะแต่น่ารักมาก
ประมาณสี่สิบห้ากิโลนะคะอุ้ยเนี่ยดูดิ
กระสอบสี่สิบห้ากิโลจากญี่ปุ่นฉ่ำเวอร์แบบบางแบบหนามีหมดนะแม่นะ
เดินมาก่อนนะ
มาดูกันว่ามีอะไรบ้างเธอเราดูตรงนี้สิดูแขน
อืมน่ารักอ่ะ
ดูความแขนโบเออความแขนโบเนอะ
นี่สองข้อง
น่ารักลูกค้าดู
โอ้
ตัวนี้บางเนาะมีทั้งบางและหนานะคะน้องเป็นญี่ปุ่นเจแปนของแขน
โอ้โหวันเทียบ
คือเออ
ดู
คือของหวานมากลูกค้า
สี่แบบ
สีแปร่นแหลนมาก
นี่สวยอย่างเงี้ย
สีแบบสู้สุดใจ
ใครมาตุนช่วงนี้ไปขายช่วงอากาศเย็นๆนะแม่นะ
อันนี้มีน้องมุก ขายเลยตรุนค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
คุ้มบอกเลย
ตรุนเลยตรุน
ดู
นี่แขนสั้นก็มีนะแม่
แม่ดู
แขนสั้นก็มีเห็นเปล่า
เปิดขาสั้นเซ็กซี่ไหมคะ
จ้าเดี๋ยวเปิดให้นะ จี ยู มาอีกแล้ว จี ยู คอปาด จี ยู อ๋อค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 อวีจี
เฮ้ยน่ารักเป็นสเวตเตอร์
ยูคอวีน่ารักมาก แบบ
สวย
อุ้ยสวยอ่ะ
โหน่ารักอ่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งขายราคานี้จริงๆใครเอาตัวรีวิวหนูสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบนะแล้วได้อีกหนึ่งลูกด้วย
เน้นหมดเน้นหมดเท่านั้นจ้ะราคานี้อุ้ยแม่ดูดิ
ตัวรีวิวสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแถมไปอีกหนึ่งลูก
แม่ดูสิใส่ไปแบบว่าเป็นสาวออฟฟิศได้เลย
ใคร เอฟ ลูกนี้สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแล้วเอาไปอีกหนึ่งลูก
น่ารัก
คิดดีแล้วเหรอ
เอาไปเลย
อ้าวเหรอ
<laughs> คิดดีแล้วเหรอสวยขนาดนี้นะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกค้าเขาจะเข้าใจว่า
อ่า
ของดีจริงหรือเปล่าหมายถึงว่าเราอะคิดดีจริงเหรอที่เราขายอย่างนี้เราขาย
มาเลย เราอะคิดดีจริงหรือเปล่า
เราขายเอาหน้าเราเป็นคนหน้าใหญ่ให้เยอะแม่จ๋า
หายใจไม่ทันแล้วนะ
เราเป็นคนหน้าใหญ่
ไปแล้วไปเลยนะ
แม่ดูดิ
เอ๊ะนี่รบรบ
ดูดิแม่แบบ
ปิดไลฟ์ตอนนี้ทันปะวะ
ไม่ทันละจ้ะ
เหมือนปีที่แล้วนะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่ง ปีไอ้แป๊บเดียวหมดเลย
แป๊บเดียวหมดเนี่ยเออแล้วไงรู้ป่ะแม่งานมันสวยลูกค้าไปไวมากนะไหมพรมนะลูกค้า
ไม่น่าเลยหวะ เออรถสลอยนี่ไม่โชว์รถสลอย
ลบลบลบตัวนี้น้องเป็นญี่ปุ่นนะคะ
วันที่วัน
น้องเป็นญี่ปุ่นนะ
นี่ไงสี่
เขาบอกว่าลานิญาปีนี้หนาวมาก
โอ้ยอ่อน จัดไปหนาวขนาดนี้
นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกบอก
คนของคน
confirm มาแล้วว่าหนาวมาก
จัดไป
เชื่อนักวิทยาศาสตร์ค่ะหนึ่งแถมหนึ่งจัดไปใครได้ลูกนี้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เอาไปอีกลูกหนึ่ง
อือหือ
น่ารักอ่ะม่วงอ่ะ
เปิดไหมพรมแขนสั้นไหมคะ
ไหมพรมแขนสั้นไหมพรมแขนสั้นเพิ่งเปิดไป
เปิดไปแล้ว
S S S
จะหมดแล้วด้วยเนาะ
เออไหมพรมแขนสั้น ไหมพรมแขนสั้นใกล้หมดแล้วเมื่อเช้าลูกค้าเหมาตั้งหลายคันมันก็เลยใกล้แล้วล่ะตอนนี้เหลือกี่ลูกไม่รู้
เปิดไปแล้วจ้า
ไม่เจ็บปะ รีวิว Uniqlo เยอะลูกค้าหวานเจี๊ยบ
อุ้ยน่ารัก
อืมบ้านเที่ยวอยู่แล้ว
หวานเจี๊ยบอันนี้นี่นี่แบรนด์แบรนด์แบรนด์
อะไร
แบรนด์อะไรนะ
ไม่รู้พี่พี่มินสอนมาแต่ลูกค้ารู้อยู่แล้วใครเล่นสายญี่ปุ่นอ่ะ
บอก
ไม่รู้จัก
อ๋อ
เห็นปะ
บุรีกันแล้วนะ ผมไม่เกี่ยวนะ
ถ้าใครสายญี่ปุ่นอ่ะเขารู้จัก
เฮ้ยสวยมาก
เนี่ยโอ้โห
พี่มันหวานมาก
น่ารักอ่ะ
มีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะคะ
ไม่กิ๊ก
คอเต่า
แบบบางแบบหนาอยู่ในนี้
เป็น
ไม่
ใคร
เดรสมี
มาก
ได้ลูกนี้
บ้าง
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
นี่ดู
ได้ส่งฟรีไปอีกหนึ่งลูก ส่งฟรีเพิ่มให้อีกหนึ่งลูกค่าส่งจ่ายปลายทางเด้อ
ดูลูกเป็ดยังไม่หลุดเลย เฮ้ยนี่มัน
จี อาร์ แอลจ้ะ
ป้า
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ขนาดเล็ก
โคเรียนมาก
ไฮไฟใส่ใส่หุ่น
น่ารักลูกค้ามันมันเนอะรู้อยู่แล้วว่า cutting ญี่ปุ่นเป็นยังไง มันจะมีความน้อยแต่มากยากแต่ง่ายลูกค้าจ๋า
แขนสั้นป้ายเดียวกันหรือเปล่าคะ
แขนสั้นเป็นป้ายวิวค่ะ แขนสั้นเป็นป้ายวิวนะ
แม่ น่ารัก
ยูนิโครยูนิโคร
ชอบเนี่ย พี่โสภามันชอบหยิบแบบ เออชอบหยิบตัวที่พี่จะชอบ
ตัวโปรด
อืมชอบตัวที่พี่ชอบอะแล้วชอบแย่งกัน เนี่ย Uniqlo ลูกค้าน่ารัก นะ
สวยดู
คาไซลูกค้าดูเอาเนี่ยแบบหนาก็มีนะคะ ลูกค้ามันปนอยู่ในกระสอบเนาะแบบมันหนานะลูกค้าเปียเล็กเปียใหญ่น่ารักมากๆบางคนเอาไปตีฟูนะพี่จ๋ามันมันสวย
ราคาเท่าไหร่คะ
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแถมอีกหนึ่งลูกค่ะไม่ตัด
ลูกรีวิวนะลูกรีวิวนะ
ลูกใหม่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
อุ้ยเนี่ยแม่ดู
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
นั่นแหละคิด
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
คิดถูกแล้วนะ
ตุนดีกว่าตุนดีกว่า
เชื่อไหมเดี๋ยวกลับมาร้องไห้ที่หลังเนี่ยหนูเนี่ยคิดดีแล้วเหรอขายราคานี้ขาดทุนแบบขาดทุนมากยับ
จำไม่ได้หรือปีที่แล้ว
ปีที่แล้วขายตัวนี้ สามพันห้าร้อย ปีที่แล้วขายตัวนี้ สามพันห้าร้อย ค่ะ
อันนี้ของใหม่นะจ๊ะ เอาคือเก็บทองจ้า
คือ คือเราเนี่ยนะลูกค้าจ๋า เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
อุ้ยมันใหม่ มันใหม่จริงๆ
เลยทำไงดีอ่ะ
โอ้ยนี่สวยมากเลย
ใครเอาบอกนะ
นี่อันนี้สวยสวยจัดประหลัดบอก
เนี่ยแม่ดูความน่ารักของเขา
ใครเอาบอกนะคะลูกค้าหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ
ประหลัดลาออก
มุกเมิกเยอะนี่ใส่ไปทำงานได้ดู
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัวรีวิวกระสอบใหม่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใครรับอีกแถมไปอีกหนึ่งลูก
โอ้โหนี่สองตัวนี้คุมจัดประหลัด
เสื้อ
ใครรับ
บอก
แฟชั่นคละไซส์กระสอบเท่า
แถมไปอีกหนึ่งลูก
สวยมาก
ไหร่คะ
จ๋า
แฟชั่นคละไซส์กระสอบเท่าไหร่
ตัวแม่ตัวแม่
พันพันสี่เก้าสิบค่ะ กับพันสองเก้าสิบจ้ะมีสองราคา
มีกระทิงมาด้วยไง
ใส่หุ่นหุ่นนี่นะ
โอ้
กระทิงมาพันห้าเก้าสิบกระทิงเน้นอวบนิดนึงนะอุ้ยเนี่ยน่ารักแม่ดูดิ
กระทิงมาด้วยพันห้าเก้าสิบนะ กระทิง รักไปหมดเลยเธอขอบีบหน่อย นี่มีความนูนมีความสามมิติเนาะลูกค้าน่ารัก
แม่สองพันเก้าร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งกับราคานี้
ใส่หุ่นได้ไหม ซื้อหนึ่งนะอีกหนึ่งนู่นนู่นนู่น
อย่าช้าเลยจ้ะ
ช้าไม่ได้นะน้องมีความปุ่นนะแบรนด์ลูกค้าเป็นลูนเอาน้องมี จี ยู Uniqlo อยู่แล้วนะคะ
เพราะเดี๋ยวถ้าแบบไอ้นี่เนาะเดี๋ยวถ้าเราเปิดเนี่ย
น้องเป็นกระสอบญี่ปุ่นโอ้โหนี่ไม่ไม่กลับตะเข็บนะ เอาไปกลับเอาแล้ว
เดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวจะมีลูกค้ามาเหมาอีกนะเมื่อเช้ามีเหมาไว้อีกเนาะ
เสื้อแขนสั้นราคาเท่าไหร่คะ
แขนไหมพรมแขนสั้นเหรอจ๊ะ
สองพันเก้า
ไหมพรมแขนสั้นสองพันเก้าค่ะ
หรือยืดเออไหมพรมแขนสั้น สองพันเก้า ยืดแขนสั้น สามพันห้า อุ้ยดูน้องแดงดูความดูความเปีย
แม่ดูน่ารัก
ลูกค้ามันน่ารัก น้องมินิมอลนะน้องเป็นญี่ปุ่นนะลูกค้า กระสอบญี่ปุ่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ได้เท่ากระสอบรีวิวนะลดให้อีกเออ
ใหม่มากแม่ถ้าแม่ไปซักอบตีฟู
เออ
หอมหอม
ยังไงคะ
ราคา ขายตัวละแบบ เนี่ยมันมันเหมือนใหม่เหมือนมือหนึ่งเอา
เจ็บจี๊ด
น่ารักอ่ะลูกค้าสีเนาะ
จริง
ของใหม่ครับผมของใหม่
เนี่ยดูความเปียลูกค้าไปซักมากกว่านี้เลย
จียูนะจียู
เอ้ยเป็นมินิเดรสได้เลย
มินิ dress mini dress
เฮ้ยน่ารัก
เนี่ยดูน่ารักอ่ะ โชว์โชว์ไหม
อะไรอะโชว์ยังไงอะ
สวยอ่ะ
ไม่ใส่โอ้เขาใส่อย่างนี้นี่
ไม่มีที่แขวนไม่มีที่ใส่
เนี่ยโชว์
นี่
เอาไหนออก
น่ารักอ่ะ
มันมีทรงแบบมินิเดรสเลยนะใช่เขา
ใช่ปะ
ยืดญี่ปุ่นแถมไหมคะ
โชว์ตรง ยืดญี่ปุ่นไม่แถมแม่
เอาออกก็ได้
ฮัลโหล
นี่โอ้โหพึ่งเขาดูดิ
เสียงเสียงสองมาเลย
ซื้อกระสอบนี้ขายแถมยืดญี่ปุ่นตีเลยใครวะ <laughs> ขำๆนะแม่นะ
ปกติก็ไม่พอขายแล้วจ้ะแม่
แต่เรายังมีอยู่นะยังมีเหลืออยู่เมื่อวานร้านเราหยุดไง
ใช่ สองลูกสอง
มีอยู่สองสองสามลูกนะพี่นะยืดญี่ปุ่นใครจะเอาทักเลยนะคะที่ญี่ปุ่นมีสองสามลูกนะ
ไปได้เดือนไม่ย่อเลย
น้องข้างหลังเขาตัดสต็อกผิดมันเลยเหลือเฉย
จะบอกนะว่าใคร
พ่อคนนี้พ่อคนนี้ได้เลยนะนะอยู่ข้างหลังเลย
นี่เหรอ
เอาไหม
มีโค้ง
แม่เอาไหม
โอ้สวยนี่อันนี้แบรนด์อีกแล้ว แบรนด์อีกแล้ว
เขาเป็นปนแบรนด์แบรนด์ญี่ปุ่นคือแบบ
เออ
เขาเลิศอยู่แล้ว
นอกจาก cutting สวยแบรนด์ดีใครขายไหมพรมญี่ปุ่นเอาไปนะ
น้อง น้องเลิศ น้องไม่
หนึ่งแถมหนึ่ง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 
น้องไม่กะโหลกกะลาอยู่แล้วจ้างานญี่ปุ่นนะเขาสมมงนะสวยสมมงการตัดเย็บนะ
เราจะทำแบบ หนึ่งแถมหนึ่ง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 
เนี่ย glitter เบาๆแม่ดูระยิบระยับ
เฮ้ยสวย แขวนเนาะ ไม่มี
น่ารัก
น่ารัก
กูคิดดีเลยเหรอวะเนี่ยเอามาขายหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อไปใส่คู่กับกระโปรง cotton ได้นะแม่นะกระโปรง cotton กระโปรงชีฟองเราก็มีนะแม่
เสียดายมากลูกค้าขาดทุนฉ่ำบอกเลย
อืมสวยอะ
ขายแล้วขาดขายขาดทุนฉ่ำเลยนะ
นี่ดูดิ น้องโรทิ้งทำไมเนี่ยโอ้โห
แต่ขายเลยนะ
ใช่ก็ให้เธอแขวนไง
อ๋อ
เฮ้ยเอาเขาโชว์แล้วเหรอ
โยน
สวยอ่ะมะม่วงสีม่วงกะปิลูกค้าน่ารักมากสุภาจะ
โทรไปแล้วเมื่อกี้
แถมสั้นหนึ่ง
ใส่ให้ดูเหรอ
เหม็น
แถมหนึ่งไหมคะ
เป๊ะหมี
แขนสั้นไม่หนึ่งแถมหนึ่งเป็นรายการเดียวนะคะที่หนึ่งแถมหนึ่งนะ ขายเฉพาะรายการนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะถ้าขายทั้งร้านหนึ่งแถมหนึ่งคงคงตายก่อนตอนนี้
โอ้ยซีอันนู้นดีกว่าเออนั่นน่ะ
ตายก่อน
เพราะว่าเพิ่งตายกับกระสอบละพันไปอะ
ใช่
ไอ้คู่กันนี่นั่นคู่กัน
ตายกับกระสอบละพันนี่เพิ่งฟื้นนะจะมาจัดโปรให้ใหม่
ฝาแฝด
เอ้า
เนี่ยฝาแฝด
สองตัวนะแม่
กระโปรงยีนหมดยังคะ
อุ้ย กระโปรงยีนมีสั้นปนยาววันนี้มีกระทิงกับแดงค่ะ มีสองตัว
กระทิง เดียว
เป็นแฝด วี หนึ่ง วี สอง
ยังไงแขวนละไม่ต้อง
เนี่ยสวย
ตัวนี้เป็นไหมพรมสั้นไอ้ไม่ใช่บางและหนาผสมกันนะคะลูกค้าเป็นแฟชั่นนะ
รวมกันนะคะ
เอาเถอะ น้องแบรนด์ออกดีด้วยนะ ผ้าใหม่ให้เยอะ เยอะไหมล่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
ไปคัดแยกขายได้เลย
หนึ่งแถมหนึ่ง
ดู แล้วผ้าเขาใหม่นะแม่นะมาใหม่มาก
ผ้าเขาใหม่ อ้าวน่ารักว่ะ
แต่เราพูดแล้วไงว่าเราจะหนึ่งแถมหนึ่ง
พูดไปแล้วอะ หลักฐานมี
ก็
ยกเลิก
ด้วยอะ
ตัดตัดแล้วไม่คืนคำนะจ๊ะแม่อ่ะ
ได้ป่ะ อืมคืนได้นะ
โดนนะปลายนี้โดนช่อง
เนี่ย Uniqlo
โดนนะ
คู่คู่คู่
เออ เออน่ารักไหมน่ารักนะแม่เนาะ ตัวนี้เป็นคอเต่าบางนะว้าวน่ารักยังไงอะเธอฉันชอบแบบโบอะ มันโชว์โบยังไงอะ
เฮ้ยหัวรุดหัวรุดน้องโอหัวรุด
หัวโบหัวน้องหัวเหรอ เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้สูอันนั้นมันหลุดง่ายหัวมันอะ
เดี๋ยวติดไปกับเสื้อไปกับกระสอบอีก
เอ พี จี อันนี้ made in Paris เสื้อผ้าถูกใส่ทั่วโลกนะคะ
เค
อันนี้แบรนด์แบรนด์ลอนดอนนะคะ
Uniqlo อันนี้ Uniqlo
โครมาอีกแล้วค่ะลูกค้า
ตกเหลือกระสอบละพันห้าแม่ไม่เอาหรอ
อุ้ย
เอาเถอะ
นี่สวยมาก
หนึ่งแถมหนึ่งงงใจมากน่ารักอันนี้ของอะไรอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่หนาวแต่ตอนหนาวจะมาเสียดายไม่ได้นะแม่นะ
น่ารักอ่ะ ใช่ จะหาราคาแบบนี้ไม่มีเด้อ สวยนา
นี่เรดเรดสวยมากเรด
นะ หนึ่งแถมหนึ่งดูไปไม่เป็นไรเพราะว่าส่วนใหญ่บ้านเราคือยังไงรู้ป่ะมีแต่แม่แม่นี่แม่แม่น่าจะรอเปิดกระทิงแน่นอนเธอเชื่อไหมพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เปิดกระทิงนะ
วันนี้ไปก่อนจ้ะโอ้ยสวยมากอันนี้ตัวสั้น
เดี๋ยวหนูเปิดขาสั้นให้เพราะว่ารับปากพี่คนนึงไว้หลายวันละ
โน่น
เปิดให้ตามสั่งไว้ก่อนนะใครอยากให้หนูเปิดเลยหนูเปิดทั้งนั้นแหละ ซินิมาค่ะลูกค้าซินิมาค่ะ พวกนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะลูกค้า
ถ้ามีของให้เปิดเราเปิดหมด
เปิดอยู่แล้ว นี่ เอช แอนด์ เอ็ม
นี่สวยมาก
บางรายการที่เราไม่เปิดเพราะมันเหลือลูกสองลูกเนี่ยน้องเปิดไปก็ไม่พอขายนะแม่
ใช่ น่ารักนะ ญี่ปุ่นตัวนี้ป้าย ป้าย เอส ดับเบิลยู ญี่ปุ่นนะคะลูกค้า
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
เออใครเอาลูกรีวิว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แถมอีกหนึ่งลูก
ราคานาทีทองนะคะลดตาแตก
รถแตกมากตอนนี้ตาเส้นเลือดในตาก็แตกแล้วเหมือนกันแถมขนาดนี้เด้อหนูทำไมอันนี้ห้าอันนี้สามทำไมหนูลำเอียงเหรอลูก ทำไมหนูลำเอียงเหรอลูก
ไม่รักกันรักไม่เท่ากัน
เออหนูทำไมหนูรักลูกไม่เท่ากันเหรอลูก
เฮ้ยหล่อนสวยๆนะ น้องโอ
หนึ่งแถมหนึ่งค่ะลูกค้าดูดิดูงามดิ
อืม สวยมาก
ป้ายสีชมพูนะ ใครเอาตัวนี้ไปก็สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบลดแถมให้อีกลูกหนึ่งว้า หาไหมพรมอ่ย่างนี้ราคาอย่างนี้ที่ไหน
ชำๆเลยไม่คิดเลย
ฉ่ำๆสวยฉ่ำแม่ตกกระสอบละพันห้า
นะ ใครเอาอีกแจ้งได้เลยนะแม่นะ ตัวรีวิวว่างนะคะใครรับแจ้งนะสวัสดีค่ะ